เปิดรายได้เดือนเดียวของดีเจภูมิ หลังทัวร์ส้มตำจิ้มจุ่มเมลเบิร์นลง หลังดีเจคนดังอย่างหนุ่มดีเจภูมิ ภูมิใจตั้งสง่าทัวร์ลงหนัก เหตุก่อนหน้านี้โพสต์ภาพที่กำลังนั่งรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พร้อมระบุแคปชั่นว่า เมลเบิร์นขายส้มตำจานละหกร้อย จิ้มจุ่มหม้อละ หนึ่งพัน คนยังเข้าแถวต่อคิวกันถึงเที่ยงคืน โชคดีขนาดไหนเกิดมาเป็นคนไทยทำเอาชาวเน็ตต่างพากันตั้งคำถาม พร้อมทั้งพากันวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า ค่าแรงต่างกันราวกับฟ้าเหว ค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อยสามสิบห้า บาท ค่าแรงเท่ากัน ค่าครองชีพต่างกัน เป็นต้น ซึ่งตอนนี้หนุ่มดีเจภูมิก็ได้ออกมาอธิบายเหตุผลต่างๆให้ฟัง พร้อมขอโทษขอโพยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมแค่รู้สึกดีใจที่บ้านเรามีร้านอาหารอีสานสไตล์บ้านๆ เหมือนที่เมลเบิร์นมาก อร่อย บรรยากาศดี ราคาไม่แพงมาก ผมไม่ทันได้คิดถึงค่าครองชีพ หรือสวัสดิการต่างๆของเขาที่ดีกว่าบ้านเราเยอะ ถ้าผมทำอะไรให้รู้สึกไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วย ผมไม่มีเจตนาจะมาว่าใครอยู่แล้วครับ ใจผมอยากให้กำลังใจชาวบ้านด้วยซ้ำว่าอาหารอีสานบ้านเราโด่งดังไปจนถึงทั่วโลกแล้ว ผมควรจะเขียนว่าเมลเบิร์นขายส้มตำจานละหกร้อย จิ้มจุ่มหม้อละ หนึ่งพัน คนยังเข้าแถวต่อคิวกันถึงเที่ยงคืน โชคดีขนาดไหนประเทศเรามีร้านเด็ดๆแบบนี้เต็มเลย ความหมายที่ผมคิดมันคือประมาณนี้แหละครับ ต้องขออภัยที่สื่อสารออกมาไม่ดีครับ ซึ่งหลังเป็นดราม่าก็มีชาวเน็ตขุดรายได้ของดีเจภูมิมาเปิดเผยดังนี้ โดยก่อนหน้านี้ดีเจภูมิได้มีการพูดคุยกับแฟนคลับทางช่อง YouTube ของตัวเอง ซึ่งมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ตั้งคำถามว่า ระหว่างการเป็นดารากับการเป็นยูทูบเบอร์แบบไหนรายได้ดีกว่ากันครับ งานนี้ดีเจภูมิแคปรูปภาพให้เห็นกันเลยแบบชัดๆ พร้อมเขียนข้อความว่าเดือนนี้ประมาณ แปดแสน กว่าบาท รายได้จากวงการไม่มีมาเป็นปีแล้วครับ งานอีเวนต์ไม่มี รายการไม่มี งานแสดงไม่มี ที่พออยู่ได้ทุกวันนี้เพราะความหล่อใน YouTube ครับ